บทสรุปทุกอย่าง ญี่ปุ่น ซิวแชมป์ สาวไทย ซิวที่ สาม ลูกยาง เอ วี ซี คัพ สองพันยี่สิบสอง การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง เอ วี ซี คัพ สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศฟิลิปปินส์ปิดฉากลงเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่แข่งขันกันมากว่า หนึ่ง สัปดาห์จากทั้งหมด เก้า ชาติเข้าแข่งขัน โดยในเกมรอบชิงชนะเลิศเป็นการเจอกันระหว่าง แชมป์เก่า ทีมชาติจีนเจ้าของแชมป์รายการนี้ ห้า สมัยพบกับทีมชาติญี่ปุ่นที่ยังไม่เคยคว้าแชมป์รายการนี้ได้เลย อย่างไรก็ตามเกมนัดนี้เป็น สาวแดนปลาดิบ ที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเอาชนะไปได้ สามถึงหนึ่ง เซต ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า ยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้าถึงสิบหก คว้าแชมป์สมัยแรกไปครองได้สำเร็จและยังทำสถิติชนะรวด หก นัดในทัวร์นาเมนต์นี้ ขณะที่ทัพนักตบลูกยางสาวไทย คว้าอันดับที่ สาม มาครองได้พร้อมทั้งเป็นการคว้าอันดับ สาม ในรายการนี้ได้เป็นสมัยที่ สี่ หลังก่อนหน้านี้เคยทำได้เมื่อปี สองพันแปด สองพันสิบหก และ สองพันสิบแปด สรุปอันดับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง เอ วี ซี คัพ สองพันยี่สิบสอง หนึ่ง ญี่ปุ่น แชมป์ สอง จีน สาม ไทย สี่ เวียดนาม ห้า ไต้หวัน หก ฟิลิปปินส์ เจ็ด อิหร่าน แปด ออสเตรเลีย เก้า เกาหลีใต้ รางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมในตำแหน่งต่างๆ นักกีฬายอดเยี่ยม เอ็ม วี พี มิกะชิบาตะ ญี่ปุ่น หัวเสายอดเยี่ยม อูเมงยี่ จีน ชัชชุออนโมกศรี ไทย บอลเร็วยอดเยี่ยม ฮิโรโยะยามานากะ ญี่ปุ่น ฮู่หมิงหยวน จีน ตัวรับอิสระยอดเยี่ยม เรนะมิซูซูกิ ญี่ปุ่น เซตยอดเยี่ยม พรพันธ์เกิดปราด ไทย บีหลังยอดเยี่ยม โจเหยถง จีน